บรรยากาศเช้าๆแต่ช่วงนี้อากาศจะร้อนจัดสวัสดีจ้ารุจิราสวนฟ้าใสจ้ามื้อนี้ย่าอ้อยก็สิพามาชมสวนผักข้างบ้านเนาะจ้า สิพามาเบิงหอมบั่วเลย ซึ่งปลูกไว้อยู่ ได้สามเดือนแล้วมื้อนี้ก็สิได้ จัดการถอนเพื่อที่จะได้ส่งให้พี่น้องเฮาผู้เพิ่นรอปลูกเด้อจ้าเนี่ย ต้นหอมนี่จะแข็งแรงรากจะยาว เดี๋ยวเบิ่งการถอนเด้อพี่น้องโอ้ย ปลูกกว่าสิได้ถอนก็สามเดือนกว่าเพราะว่าที่เฮาต้องใช้เวลาสามเดือนกว่าญ้อนหยังเพราะว่ามันเป็นต้นพันธุ์นะจ้ะต้นพันธุ์ที่จะขยายปลูกได้ต้นพันธุ์เขาจะต้อง แข็งแรงเวลาเฮาส่ง พี่น้องไปเขาจะได้ ปลูกได้แล้วก็ติดดีแต่ปกติก็ เดือนกว่าๆก็สามารถที่จะแยกปลูกได้เพราะว่าต้นหอมบั่วเลยเนี่ยขยายพันธุ์โดยการ แยกต้นปลูกเฮาถอนออกเป็นกอจั่งซี้ล่ะมันก็สิมีกอหนึ่งก็หลายต้นเนาะก็สิปลูกโดยการแยกออก แยกกันแยกกันแล้วก็ปลูกเป็นต้นเป็นต้นไป หอมบั่วเลยนี่เขาจะชอบ ชื้นๆบ่มักแฉะดอกจ้ะปลูกได้ทุกฤดูกาล ยิ่งหน้าร้อนนี่ เป็นช่วงที่หอมนี่แพง ก็ปลูกไว้กิน เป็นผักคู่ครัวคู่ คู่ร้าน คู่อาหารบ่ว่าสิเป็นอาหารอีสานหรือว่าจะเป็นอาหารทางภาคกลางก็ขาดผักหอมบั่ว หอมแบงบ่ได้หอมแบงเลยหรือหอมบั่วเลยนี่จ้ะนี่ค่ะ เป็นการปลูกในแปลงดิน ซึ่งมันสามารถที่จะปลูกได้ทั้งในเข่งปลูกในในกระถางก็ได้ แต่ถ้าจะได้ผลผลิตดีก็คือปลูกในกระถางพอดูแลง่ายเนี่ยมาเบิ่งจ้ะเนี่ยต้นหอม จักหน่อยก็สิไปลอกนะจ้ะลอกเนี่ยส่งให้พี่น้องเฮาเนี่ยต้นต้องแข็งแรงจังซี่จังสิส่งพี่น้องเฮาได้ ต้น แปลงนี้ก็ประมาณก็ตีไปสามเดือนครึ่งเนาะครึ่งเนาะปลูกประมาณปลายๆหรือต้นหรือกลาง เดือนมกรา มื้อนี้ก็สิได้ถอนแปลงนี้ออกก่อน ในสวนนี่ก็ ช่วงในระหว่างทางเดินก็สิปลูกหญ้ามาเลไว้เพื่อเป็นทางย่างย่างไปย่างมา อันนี้ลืมเสียมเอาสิเอามา ขุดของก่อนซักไว้มันตรงนี้ก่อนล่ะ นี่ก็สิพาย่างมาเบิ่งเด้อพี่น้อง หน้าร้อนนี่มันสิเป็นดูแลยากจักหน่อยแต่ถามว่ายากเกินไปบ่นี่ก็บ่อันนี้เพิ่งปลูกได้หนึ่งมื้อ หอมนี่ปลูกได้หนึ่งวันจ้ะ อันนี้ปลูกได้ก็คือเดือนกว่าสองเดือนแน่ก็แล้วแต่เพราะว่าสะดวกตอนใดก็ปลูกตอนนั้นนี่คือมาเปรียบเทียบเบิ่งว่าปลูกในถุงดำก็งามคือกันงามได้คือกันหอมนี่ก็เดือนกว่าปลูกในกระถางดำก็สวยงามเฮาก็เป็นดินปลูกทั่วไปนี่แหละเป็นดินปลูกที่ผสมเองด้านล่างก็จะห้องด้วยใบไผ่แล้วก็มีปุ๋ยคอกเสร็จแล้วก็เป็นดินผสมปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบแล้วก็ผสมลงไปแล้วก็ปลูกบ่ได้หมักดินอีหยังดอกจ้าพอเฮาปลูกเสร็จแล้วเฮาก็คลุมด้วยใบไผ่คือเก่าถ้าเฮามีฟางเฮาก็คลุมด้วยฟางนี่จ้ะผลผลิตที่เฮาเฮ็ดออกมาทั้งในเข่งเข่งนี่จะคลุมด้วยจอกซึ่งว่าจอกอยู่ในสระน้อยๆเนี่ยพอเอาขึ้นมาแล้วก็เลยมาปลูกหน้าไว้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะปลูกได้เนาะปลูกได้ทั้งในกระถางกระถางเล็กกระถางใหญ่หรือว่าในถุงดำแล้วแต่เฮาสะดวกนี่คือต้นพันธุ์ที่ถอนมาแล้วรากเขาก็จะสวยต้นพันธุ์ก็จะแข็งแรงปลูกติดง่ายหน้าฝนอีกจักหน่อยก็ต้นหอมก็สิแพงตอนนี้ก็เริ่มแพงแล้วฉะนั้นพี่น้องเฮาก็เอาไปปลูกไว้คู่ครัวคู่บ้านเฮาเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ติดตามกันเด้อพี่น้อง